สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <laughs> Merry Christmas นะคะ มาแล้วนะคะ นี่ <laughs> Merry Christmas นะคะ มาแล้ววันนี้คริสต์มาสแต่เช้าอารมณ์ดี We wish Merry Christmas, we wish Merry Christmas, we wish Merry Christmas and a Happy New Year มาแล้วนะคะ Merry Christmas, we wish Merry Christmas. ฝีมือเรา เช้านี้วันสดใสวันธรรมดา Merry Christmas นะคะ ก็วันที่ 25 นะคะ น้องก็อยู่กับคนที่ตัวเองรักก็คือเจ้าดราก้อนหมาน้อยนั่นเองนะคะ ก็ออกมาเล่นแต่เช้าเลย วันนี้ก็เข้าธีมนิดนึงนะคะ ร่วมกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างความสุขให้ตัวเองนะคะ สีเขียวทั้งตัวเลยนะคะ นี่ก็หมวกนะคะ เป็นสีแดงนะคะ Merry Christmas and Happy New Year เป็นเทศกาลของชาวยุโรปนะคะ หรือว่าชาวคริสต์นั่นเองนะคะ เป็นการ celebrate หรือว่าเฉลิมฉลองกับพระเยซูนะคะ ที่ท่านได้เสียสละนะคะ ในการที่จะมอบความรักนะคะ ศาสนาคริสต์เนี่ยจะเด่นในเรื่องของการให้อภัยความรักความเมตตานะคะเนาะก็วันอาทิตย์เนี่ยชาวคริสต์เขาก็จะไปเข้าโบสถ์กัน แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ วันนี้ก็จะมีที่โบสถ์มหาไถ่นะคะ เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสไปด้วยกันนะคะ ก็ถ้าใครอยู่ใกล้ก็เชิญนะคะ แต่ว่าน้องก็อยู่สุพรรณบุรีอยู่เลยนะคะ ก็คริสต์มาสก็เป็นกิจกรรมที่ชาวหลายๆคนจะบอกว่า เอ๊ะ เป็นพุทธศาสนานั่งสมาธิไปร่วมกิจกรรมอะไร ก็ต้องขอบอกเลยว่า ก็น้องศึกษาศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอิสลาม ยิว หรือว่าพุทธนะคะ หรือว่าคริสต์นะคะ ก็สอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นนะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ เมื่อชาวประชาชนนะคะ ทั่วโลกนะคะ celebrate เฉลิมฉลองมันก็เป็นเทศกาลดีๆ แล้วก็มีความสุขนะคะ ไปด้วยกัน ก็ลาไปก่อนวันนี้ก็คงไม่มีอะไร ก็ให้ระลึกถึงสิ่งที่พระเยซูมอบให้เรานะ คือความรักความเมตตาความอบอ้อมอารีและสิ่งสำคัญก็คือการให้อภัยกันนะคะ ก็ Christmas Day นะคะ น้องก็จะไปทานกาแฟก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะคะ วันนี้ก็กลัวจะไม่ทันเล่นมาเล่นกับดราก้อนแต่เช้าเลยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ Merry Christmas.
We will Merry Christmas, we will Merry Christmas, we will Merry Christmas and a Happy New Year. Da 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 and a Happy New Year. This time way, this is so die. This time that a Happy New Year จบด้วยรอยยิ้มนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข A Happy New Year. Certain นี่ก็มีขนมนะคะเช้านี้เริ่มต้นด้วย นี่นะคะ แล้วก็มี Danish คุกกี้นะคะเช้าๆนะคะ ก็อาหารของน้องมาเจอน้องนะคะ วันนี้ความสุขก็ไม่ได้มีอะไรมาก มีคุกกี้ที่ทำเองนะ คุกกี้ไม่ได้อันนี้ไม่ทำเองซื้อมา แล้วก็มีอะไรคะ อาหารเช้าน้องนะ แล้วก็ไม่มีอะไร วันนี้ก็มีความสุขไปด้วยกันกับวันคริสต์มาส น้องก็ยังไม่มี plan ออกไปไหนเลย ตลาดหุ้นก็บางตัวขึ้นบางตัวลงนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์ หลายๆคนเงินเดือนออกแล้วนะคะ วันที่ 25 แล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะคะ บางคนก็ take vacation นะคะ ไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องเองก็ ไม่รู้จะไปไหนนะคะ แต่ว่าได้รับบัตรเชิญให้ไปเที่ยวไปงานขึ้นบ้านใหม่แถวหัวหินนะคะ เดี๋ยวก็ต้องดูว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะไปพักผ่อนนะคะ ก็ Merry Christmas and Happy New Year น้องก็พยายามร่วมกิจกรรม ไม่มีอะไรมากกว่านั้น มีแต่ความสุขแล้วก็มาเจอกันนะคะ Merry Christmas ไปกับทุกคนนะคะ ก็พยายามจะเป็นเด็กให้ได้มากที่สุดนะคะ คือพอยาอายุวัฒนะสำหรับคนแก่ถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็คือการมีความสุข ทีนี้การมีความสุขมันก็มีหลายรูปแบบใช่ไหมคะ ทีนี้การยิ้มเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีความสุขนะคะ น้องก็อยากจะมาบอกว่า เมื่อวานนี้ก็พูดถึงว่าทำไมเราต้องมีความสุขการยิ้มไปแล้วนะคะ น้องก็เสียงนี้เสียงต้มน้ำอยู่นะคะ <laughs> รอต้มน้ำก็จะทานกาแฟนะคะ ก็ความสุขนะคะ สัญลักษณ์มันก็อยู่แค่นี้เอง คือตื่นมายิ้มได้ทุกเช้าหัวเราะ แล้วนี่ก็เป็น เอางี้ดีกว่าตั้งเป็นโปรเจกต์เหมือนตอนที่น้องไป ขี่จักรยานใช่ไหมคะ นี่น้องก็จะ เอ๊ะ จะถ่ายว่ารูปรอยยิ้มของน้องเนี่ย น้องจะมีความสุขไปได้ทุกวัน วันไหน ถ้าน้องหายไปก็แสดงว่าวันนั้นอาจจะยิ้มไม่ออกนะคะ ก็ติดตามน้องได้เป็นพยานให้น้องด้วย โปรเจกต์ ความสุขนะคะ สร้างพอมีความสุขยิ้มได้ทุกวันแล้วหน้าที่น้องต่อไปคือสร้างให้มันเป็นการ maintain หรือว่ารักษาความสุขนั้นไว้ให้ได้ทุกวันนะคะ ความสุขมีหลายรูปแบบก็จะต้องหากับมันนะคะ หลายๆคนเริ่มไปท่องเที่ยว หลายๆคนเริ่มแบบว่าทานอาหารอร่อย หลายๆคนมีความรัก หลายๆคนเข้าบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่นะคะ มีความสุขการบ้านราคาหลายร้อยล้านนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้เรานะคะมีความสุขแล้วก็ keep อารมณ์ feeling เราไว้นะคะ ก็คือหลายๆคนอยากเป็นคนธรรมดาเพื่อว่าปัญหามันจะได้ลดลงแล้วก็ไม่ยุ่งกับใครใช่ไหมคะ หลายๆคนอยากเป็นคนที่มี คนติดตามมากมายเป็นผู้นำของสังคมนะคะ หลายๆคนอยากมีใช้ของทุกสิ่งทุกอย่างมี luxury นะคะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ at your wishing นะคะ ฝันอย่างไรนะคะ ต้องการอย่างไรนะคะ your desire นะคะ ก็คือแรงปรารถนาของคุณเองเนี่ยจะเป็นตัว drive หรือว่าขับเคลื่อนชีวิตของคุณนะคะ เช้าๆมาน้องก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่พาชวนกันมาดื่มกาแฟสร้างความสุข เจอน้องก็คือเจอพลังงานดีๆ เจอรอยยิ้ม เจอความสุข อันนี้มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ย ก็ จะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ ให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ให้มันทำได้ทุกวันแล้วมันก็สิ่งที่ทำเป็นกิจวัตรทุกวันมันก็จะกลายเป็นนิสัย แล้วก็กลายเป็นสันดาน แล้วก็กลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องตื่นขึ้นมาทำนะคะ น้องกำลังจะสร้างนิสัยให้ตัวน้องเองก็คือนิสัยแห่งความสุขนั่นเอง นิสัยจะต้องมีรอยยิ้ม มีดวงตาที่สดใสนะคะ นอนหลับเพียงพอ ดื่มน้ำเพียงพอนะคะ น้องเมื่อคืนนี้นอนหลับดีมากนะคะ สุขภาพจิตดี เพราะว่านั่งสมาธินะคะ ก่อนนอนแล้วก็เช้านี้นะคะ ก็นั่งสมาธิไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นมาตั้งแต่ตี 5นะคะ และนี่ก็คือชีวิตธรรมดาของสาวนะคะ สาวสุพรรณชื่อนิชกรนะคะ พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มัน make sense นะคะ ให้มัน branching ให้มันมีคุณค่า มี value แล้วก็จดจำ memory นะคะ สร้างความสุขทุกอย่าง ความรู้สึกที่น้องพูดออกมาเนี่ย วันที่น้องตายหรือวันที่น้องนอนป่วยที่บนเตียงนะคะ มันจะยังอยู่และน้องก็กลับไปย้อนคิดได้ว่าวันนั้นพูดอะไร เดี๋ยวชงกาแฟมาทานกันดีกว่านะคะ ก็ชงกาแฟนะคะ หอม กลิ่นดีมากนะ กลิ่นกาแฟหอมมาก นะคะ นี่ก็แดดยังไม่มีนะ หอมจริงๆนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นกับคุกกี้นะคะ ยังร้อนอยู่เลย นี่คือคุกกี้นะคะทาง นี่นะคะ กาแฟของน้องนะคะ เดนิสคุกกี้ วันว่างๆสบายๆกับสไตล์ นิชกรนะคะ ว่างๆนะคะก็นี่แหละค่ะ ทานกาแฟกันค่ะชีวิตธรรมดา ของสาวสุพรรณ